ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เป็นเวลายามค่ำคืนนะครับ วันนี้ผมมานอนเวรนะครับ โดยนี้นะครับก็มีภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินออกไป สำรวจโรงเรียนนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ ก็จะต้องเดินไป ตามตึกเนี่ยครับ ข้างล่างก็ยังมีไฟนะครับ แต่ตามตึกเหล่านี้นะครับ ผมก็ต้องเดินไปนะครับ เพื่อไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะสำรวจนะครับ เดี๋ยวจะใช้ไฟ จากมือถือแล้วกันนะครับ เราจะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับ โอเค เดี๋ยว ขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันต่อนะครับ จริงๆแล้วมันก็เปิดไฟได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากจะเปิดนะครับ เพราะว่าถ้าผมเปิดไฟเมื่อไหร่ ผมก็ต้องกลับมาปิดอีก ขอไปแบบนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ เราก็จะเดิน สำรวจกันนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ มันบินไปแล้ว น่าจะเป็น ค้างคาวนะครับ หรือไม่ก็นก โอ้โห นี่ครับ มีค้างคาวด้วยนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ไม่แน่ใจค้างคาวหรือนกนะเนี่ย ไล่ตามมันไปดูสิ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ไม่แน่ใจค้างคาวหรือนก เดี๋ยวผมกลับไปดูในเทปอีกทีแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นตัวอะไรกันนะครับ ที่บินไปเมื่อกี้นะครับ โอเค นี่ครับ สำรวจห้องเรียนนะครับ นี่ครับ ห้องเรียนนี้ก็ยังมี ไฟเปิดอยู่นะครับ เพราะนั้นผมก็ต้องทำการปิดนะครับ เป็นการตรวจเช็คนะ โอเคครับ ก็ต้องไปดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ตรงไหนมีอะไร ที่ผิดสังเกตบ้างนะครับ อ่า ห้องนี้ก็ นี่ครับ ยังมีการ เปิด เบเกอร์ไว้อยู่นะครับ ต้องปิด ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มัน เปลืองไฟโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจะ อ่าลองสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ ลองไล่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่จาก เดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์ไปนะครับไปข้างบน นะครับเพื่อไปลองไล่ดูจากชั้นบนๆนะครับ โอเค โอเค ลิฟต์มาแล้ว เราจะไปดู ชั้นบนสุดกันนะว่ามีอะไรบ้าง โอเค โอ้ยเปิดไฟละ เดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อนนะครับ โอ้โห ใจค่อนข้างหวั่นๆนะครับ เรียกได้ว่า น่ากลัวมากๆเลย โอ้โห โอ้ย ตรงนั้นนะครับอันนั้นไม่ใช่อะไรนะครับนั่นคือหุ่นนะ อันนี้เป็นหุ่นนะ หุ่นครึ่งท่อนนะครับ ของ อวัยวะภายในมนุษย์นะครับนี่ ถ่ายรูปร่วมด้วยสักหน่อย โอ้โห น่ากลัวทีเดียวนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็น ดาดฟ้านะครับที่ ผมเคย ขึ้นมา สองครั้งแล้วนะครับ วันนี้ เราลองอีกสักรอบนึงดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะ ไปสำรวจมันในยามค่ำคืนนะครับว่า มันมีตัวอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ โอเค โหก็ เป็นยาม ค่ำคืนนะครับของดาดฟ้า ในวันนี้ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ดาดฟ้าสำหรับวันนี้ก็สภาพเดิมนะครับที่ผมยังทำออนไลน์มันก่อนมาสอนออนไลน์ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตัวโรงเรียนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โดย รอบๆโรงเรียนเนี่ยมันก็บรรยากาศเมืองนะไม่ค่อยน่ากลัวนะ เพราะว่าบ้านอะไรเนี่ยเขาเปิดไฟกันไม่หมดนะ แต่ว่าในโรงเรียนนี่เราต้องปิดไฟให้หมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องคอยดูแลในเรื่องของฟืนไฟให้ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันน่ากลัวจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งลี้ลับอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นการละเลยเรื่องของการปิดไฟเรื่องของห้องที่ ไม่ปิดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ อาจจะเกิดอันตรายต่อตึกต่ออะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นครูเวรก็ต้องมีหน้าที่ดูแลนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นในวันนี้ ผมในฐานะครูเวร ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ อ่า นี่คือ ตึกโดยรอบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ฝั่งตึกหกนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเห็นว่าตึกตรงนั้นมีไฟเปิดอยู่ อันนั้นจะมีครูอยู่หนึ่งคนนะครับ อันนั้นก็คือ เราจะรู้ว่าอ่าครูคนนี้เขาจะอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดนะครับ ก็จะไม่ไปรบกวนนะ แล้วก็ตรงชั้นสามก็จะมีครูอีกคนหนึ่งอยู่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าครูคนไหนอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะ ก็จะไม่ไป ยุ่งวุ่นวายตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตรงไหนที่มัน ตรงนี้ไม่มีคนอยู่แบบเนี้ย เราก็ต้องมาคอยดูแลนะครับ ว่าเฮ้ยตรงนี้ไฟมันติดได้ยังไงเนาะ มีคนลืมเปิดทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็ต้องมาดูนะครับ โอ้โหโอ้โหตกใจ ไม่อยากจะปิดไฟเลย คือห้องนี้มันน่ากลัวจริงออกมาเมื่อกี้นะครับ โอเค แต่ก็ปิดแล้วกันนะ ต้องลงแล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก ผมนี่ไม่ค่อยจะกลัวอะไรนะครับ ก็มาคนเดียวอันนี้มาคนเดียวจริงๆนะ แต่ว่า บอกตรงๆว่าก็ ที่นี่มันค่อนข้างที่จะ ก็เป็นโรงเรียนนะครับ ก็มีประวัติยาวนาน โรงเรียนนี้ร้อยกว่าปีนะครับ เพราะนั้นประวัติยาวนานแน่นอน มีอะไรหลายอย่างที่นี่แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยว ก็จะกลับแล้ว ไฟอย่างมืดนะครับ เดี๋ยวจะไป สำรวจมุมอื่นๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนอกจากสัตว์นะ นี่กลับมาทางเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู จุดอื่นกันต่อนะครับ อันนี้ผมก็วนกลับมา อ่าวนกลับมาที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นกันต่อนะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยว จะไปขึ้นตรง ชั้นสี่นะครับ อ่านี่เจอมาเจอครูมดนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นสี่กันต่อ โอเค นี่ก็เป็น ชั้นสี่นะครับ โอเคตรงนี้ก็ เป็นรูปปั้นนะครับ อยู่หน้าห้องภาษาไทยนะครับ มีเป็น รูปปั้นนางเงือกนะครับนางยักษ์สุนทรภู่ ด้วยเนาะ ตรงนั้นก็มี รูปปั้นนะครับไม่แน่ใจว่ารูปปั้นอะไร อืม น่าจะเป็นสินสมุทรนะครับ นี่คือบรรยากาศของชั้นสี่นะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูชั้นห้า ไปดูหอประชุมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ก็คือ ชั้นห้านะครับ นี่ก็เป็นโซนห้องวิทย์นะครับ โอ้โหนี่ไง เจอเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นแค่หุ่นของ เป็นรูปปั้นนะไม่ใช่รูปปั้นนี่โครงกระดูกนะ นี่เป็นห้องเรียนชีวะนะเพราะฉะนั้นจะมีรูปปั้นโครงกระดูกเป็นธรรมดา นะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยดีกว่า ตรงนั้นมีไฟแวบๆอยู่นะ ผมจะเดินเข้าไปดูว่ามันคือไฟอะไร นะครับ ดูในนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ โอเคครับก็เป็นไม่มีเป็นอะไรมากนะครับ ก็เป็นไฟพวก ไวเลสอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็น หอประชุมนะครับ เดี๋ยวเราเดินสำรวจหอประชุมดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเหมือนกัน โอ้ตอนนี้ดูครับ ขนลุกเลย ขนผมเริ่มลุกแล้ว ผมน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ผม ผมต้องกลับก่อนละขนลุกมากเลย ผมต้องลงไปทางเดิมแล้ว โอเค น่าจะมีอะไรบางอย่างบอกผมว่าไม่ควรที่จะ มาตรงนี้ละ ผมต้อง กลับไป ลงไป นอนละ โอเค ไม่ไหวครับขนลุกจริงๆนะ แค่นี้ครับผมไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับ